สวัสดีครับผม1 nuenglc วันนี้เรากลับมาพบกันกับในช่วงของหลอนตามสั่ง EP ที่ 52 แล้วนะครับในส่วนของเรื่องราวในวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวความสยองที่เกิดขึ้นบนท้องถนนครับซึ่งถ้าพูดถึงพวกถนนที่เปลี่ยวๆหรือว่าทางโค้งอันตรายบนเขาที่จังหวัดพังงานะครับก็ต้องนึกถึงที่นี่เลยครับเขานางหงส์ซึ่งเส้นทางนี้นะครับเส้นทางเขานางหงส์เนี่ยชาวบ้านหลายๆคนครับมักจะไม่มีใครใช้เส้นทางนี้ในช่วงเวลากลางคืนกันเลยครับเพราะเขาเนี่ยว่ากันว่าบนถนนเส้นเขานางหงส์นี้นะครับมีแต่คนเจอเรื่องราวแปลกๆกันทั้งนั้นเลยแล้วนอกจากนี้นั้นเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะอันตรายครับมักจะมีข่าวพวกอุบัติเหตุรถหลุดโค้งรถตกข้างทางหรือแม้กระทั่งการพบศพปริศนาที่อยู่บนเขานางหงส์นี้เหมือนกันนะครับจนผู้ที่ใช้เส้นทางสัญจรในเส้นนี้นะครับต่างก็พากันพบเห็นดวงวิญญาณพบเจอเรื่องราวแปลกๆอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับจนหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าใช้ถนนเส้นนี้ในตอนกลางคืนเลยนะครับเหมือนอย่างเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้คุณฟังในวันนี้นี่แหละครับเป็นเรื่องราวของแฟนคลับท่านหนึ่งที่ได้ใช้เส้นทางเขานางหงส์นี้ในช่วงเวลากลางคืนแล้วไปพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆชนิดที่เรียกได้ว่าต้องจดจำเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยไปตลอดกาลเลยครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปให้เพื่อนของคุณที่อยู่ที่จังหวัดพังงาได้รู้ด้วยนะครับว่าที่บ้านเขานั้นก็มีเรื่องราวหลอนๆเช่นเดียวกันครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเลยนะครับเพราะว่าเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้คุณฟังในวันนี้เป็นประสบการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นจริงๆกับผู้ชายคนหนึ่งครับเขามีชื่อว่าคุณเอก ตัวของเขาเนี่ยมีอาชีพเป็นนักดนตรีอิสระครับมักจะเดินทางไปเล่นดนตรีตามร้านอาหารบ้างตามงานอะไรต่างๆที่เวลามีคนจ้างเนี่ยก็มักจะไปเล่นตามงานนั้นๆไปซึ่งวงดนตรีของพวกเขาเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเล่นหลากหลายจังหวัดเลยครับเวลาที่เดินทางไปเล่นดนตรีในที่ต่างๆกันพวกเขาก็จะมีรถตู้ประจำวงคันหนึ่งครับคนขับเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลหรอกครับก็เป็นสมาชิกในวงนี้แหละครับที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขับไปในแต่ละที่ไม่ว่าจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปจังหวัดใกล้ๆไปจังหวัดไกลๆเนี่ยพวกเขาก็จะขับกันเองทั้งนั้นเลยครับไม่เคยได้จ้างใครมาขับให้สักครั้งหนึ่งเลยครับ มีอยู่คืนหนึ่งที่วงดนตรีของเขาเนี่ยต้องเดินทางไปเล่นกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่ครับ ตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพังงากันก็นัดกันว่าเดี๋ยวจะเดินทางจากบ้านที่จังหวัดพังงาเนี่ยไปถึงที่จังหวัดกระบี่ให้ทันเวลาที่เขากำหนดเอาไว้ครับพอไปถึงที่งานทุกคนก็ช่วยกันจัดเซตเครื่องดนตรีอะไรต่างๆครับเตรียมอุปกรณ์อะไรต่างๆจนพร้อมสำหรับเล่นแล้วล่ะครับในวันนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเป็นวันปกติทั่วไปของชีวิตนักดนตรีระหว่างเล่นเนี่ยก็มีกินมีดื่มกันบ้างครับในบางจังหวะที่เวลาแขกเขาชงมาให้เนี่ยก็มักจะดื่มบ้างเล็กน้อยเพื่อไม่เป็นการเสียมารยาทครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นกินจนเมาจนไม่รู้สึกตัวหรือกินจนขาดสติไปซึ่งในวงเนี่ยก็จะมีอยู่คนหนึ่งครับที่เป็นมือกลองคนนี้เนี่ยจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ครับและเขาเนี่ยก็มักจะอาสาขับรถให้เพื่อนๆทุกครั้งเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยไปแสดงหรือว่าไปเล่นดนตรีตามงานต่างๆในช่วงเวลากลางคืนเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะกินแอลกอฮอล์กันไม่สามารถที่จะขับรถได้เพราะว่าบางเส้นทางเนี่ยมันจะมีด่านตรวจแอลกอฮอล์ที่จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยตรวจแอลกอฮอล์อยู่ระหว่างทางก็ดีครับที่ได้มือกลองคนนี้นี่แหละคอยขับรถให้ในเวลากลางคืนอยู่ตลอดเวลาหลังจากเลิกงานเสร็จทุกคนเนี่ยก็พากันเก็บข้าวเก็บของขึ้นรถครับเตรียมจะกลับบ้านกันแล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืน15 นาทีพอดีครับรถตู้ของพวกเขาเนี่ยออกเดินทางจากจังหวัดกระบี่มุ่งหน้าไปยังอำเภอหนึ่งของจังหวัดพังงาครับ ซึ่งเส้นทางที่รถตู้ของพวกเขาจะวิ่งผ่านกันนั้นเป็นถนนเส้นหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเขานางหงส์ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยไอ้เพื่อนมือกลองที่ทำหน้าที่ขับรถให้มันก็ไม่รู้มาก่อนครับว่าเส้นทางเขานางหงส์เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงในช่วงเวลาตอนกลางคืนมันเห็นแค่ว่า GPS อะครับบอกว่าเส้นทางนี้จะกลับไปยังจังหวัดพังงาได้ใกล้กว่าเส้นทางอื่นๆหลายชั่วโมงเลย หลังจากนั้นครับรถตู้ของพวกเขาก็เคลื่อนเข้าสู่เส้นทางของเขานางหงส์แล้วครับ คนขับเนี่ยได้ขับขึ้นไปบนเส้นเขานางหงส์นาฬิกาข้อมือของเขานั้นดังขึ้นมาแจ้งเตือนเวลาตีหนึ่งพอดีครับก็ไม่ได้คิดอะไรบอกให้เพื่อนคนขับว่าเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเราขอนอนก่อนได้ไหมวะเดี๋ยวตื่นมาคุยด้วยนะค่อยๆขับไปก่อนล่ะไอ้เพื่อนคนขับรถเนี่ยก็บอกว่าโหถ้ามันจะมานั่งหลับข้างกันแบบนี้นะไปนอนข้างหลังไอ้พวกนั้นเลยไม่ต้องมานั่งข้างๆให้อุ่นใจก็ได้ หลังจากนั้นครับรถตู้ของพวกเขาเนี่ยก็ขับเข้าสู่กลางเขานางหงส์แล้วครับในจังหวะนั้นตัวของเขาเองกำลังนอนเคลิ้มๆได้ที่เลยครับไอ้เพื่อนคนขับเนี่ยมันก็สะกิดเขาอย่างแรงเลยครับพอสะกิดแล้วก็เอามือนะครับชี้ไปทางหน้ารถครับเหมือนกับว่าให้ตัวของเขานั้นตื่นขึ้นมามองอะไรบางอย่างพอตัวของเขาตื่นขึ้นมาครับเขาก็เห็นครับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดราตรีสีเขียวเดินอยู่ที่ข้างถนนครับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเดินอยู่คนเดียวท่ามกลางป่าเขาในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งกว่า ชุดของเธอเนี่ยคลุมมาถึงหัวเข่าพอดีครับแต่เธอนั้นไม่มีรองเท้าผมของเธอเนี่ยยาวมาถึงกลางหลังตัวของเขาเองกับเพื่อนคนขับเนี่ยเห็นผู้หญิงคนนั้นครับเดินอยู่ข้างหน้าเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับผู้หญิงคนที่เขาเห็นเนี่ย จู่ๆเธอก็เดินหายเข้าไปในป่าข้างทางครับทำเอาเขากับเพื่อนคนนั้นเนี่ยถึงกับตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยเขาหันไปมองเพื่อนที่เหลือครับที่นั่งอยู่เบาะหลังกันเนี่ยดูว่าคนอื่นๆเนี่ยมันเห็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยมันหลับกันหมดเลยครับในตอนนั้นเนี่ยตัวของเขาทำอะไรไม่ถูกแล้วครับได้แต่นั่งเงียบกัน2คนกับเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นมือกลองเนี่ยที่มันขับรถให้ พอขับผ่านโค้งนั้นครับเขาก็มองตำแหน่งที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเดินหายเข้าไปครับพอมองเข้าไปก็ไม่เห็นอะไรเลยครับมีแค่ต้นไม้สูงๆเนี่ยปกคลุมแน่นหนาใจหนึ่งก็คิดครับว่าสงสัยจะเจอดีเข้าให้แล้วแหละ พอหลังจากนั้นครับตัวของเขาเองนั้นก็ไม่กล้านอนอีกเลยได้แต่นั่งเงียบไปตลอดทางในใจเนี่ยก็คิดครับว่าไอ้เพื่อนที่นั่งข้างๆที่เป็นคนขับเนี่ยต้องเห็นเหมือนกันแน่นอนไม่งั้นมันคงไม่สะกิดให้เราตื่นขึ้นมา ระหว่างนั้นครับเพื่อนเนี่ยมันก็ค่อยๆชะลอความเร็วลงแล้วครับเพราะว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ยมันเริ่มจะเป็นโค้งแบบโค้งอันตรายมากขึ้นแล้วครับกลัวว่าถ้าใช้ความเร็วเนี่ยเดี๋ยวจะหลุดโค้งเพราะว่าไม่ค่อยชินเส้นทางกับเส้นทางนี้เท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งคือถนนเส้นนี้เนี่ยมันมักจะมีข่าวเกี่ยวกับพวกรถตกเหวรถตกข้างทางอะไรเยอะแยะด้วยครับเพราะว่ามันเป็นเส้นที่ค่อนข้างที่จะอันตรายครับถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนเส้นเล็กๆครับเป็นเพียงแค่ถนนเนี่ยรถสวนกันไม่ได้กว้างอะไรเลยแถมตลอดสองข้างทางเนี่ยก็ไม่ได้มีไฟด้วยนะครับ พอในระหว่างที่รถกำลังเคลื่อนไปเรื่อยๆครับตัวของเขาเองเนี่ยได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ครับดังมาจากด้านหลังของรถเสียงเนี่ยดังมาแต่ไกลเลยครับพอฟังจากเสียงแล้วเสียงนี้เนี่ยน่าจะมาด้วยความเร็วซะด้วยครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเขาเองก็มองไปที่กระจกข้างรถเพื่อดูครับว่าไอ้เสียงนั้นเนี่ยมันเป็นเสียงของอะไรกันพอมองไปที่กระจกข้างรถครับก็เห็นแสงไฟของรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยส่องมาจากด้านหลังเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างครับซึ่งรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้เนี่ยได้ขับแซงรถตู้ของพวกเขาไปตัวของเขาสังเกตเห็นครับว่ารถคันนั้นเนี่ยมีคนนั่งมา3คนครับมีคนขับแล้วก็มีคนซ้อนส่วนอีกคนนึงเนี่ยนั่งอยู่ในพ่วงข้างครับทั้ง3คนเนี่ยนั่งตัวแข็งไม่หันมามองรถของพวกเขาเลยครับหลังจากนั้นครับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้เนี่ยก็ได้ขับแซงพวกเขาไปในตอนนั้นครับก็หันไปคุยกับเพื่อนคนขับครับว่ามันจะรีบไปตายกันหรือไงวะถนนยิ่งอันตรายอันตรายอยู่พอสิ้นคำพูดไปได้ไม่เท่าไหร่ครับสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นทางข้างหน้าเนี่ยมันเป็นทางโค้งหักศอกครับยังไงจะต้องชะลอความเร็วเพื่อเลี้ยวอยู่แล้วแต่มอเตอร์ไซคันดังกล่าวเนี่ยดันหลุดโค้งแล้วก็พุ่งหายเข้าไปในป่าครับไอ้เพื่อนคนขับเห็นเนี่ยมันก็เหยียบเบรกจนตัวโก่งเลยครับกะจะลงไปช่วยหน่อยคิดว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยขับมาแต่พอมองดูดีๆแล้วครับพวกเหล็ก barrier ที่กั้นข้างทางตรงโค้งนั้นนะครับที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยพุ่งเข้าไปเนี่ย มันไม่มีร่องรอยอะไรเลยครับทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ตัวเขาเองเนี่ยถึงกับร้องเสียงดังเลยครับว่าเชี่ยอะไรวะเนี่ยหลังจากนั้นครับเพื่อนคนอื่นๆที่อยู่ในรถเนี่ยก็ต่างพากันตื่นหมดเลยครับถามว่าเป็นอะไรวะเกิดอะไรขึ้นเพื่อนคนขับเนี่ยมันก็เล่าให้ฟังครับว่าก็กูเห็นมอเตอร์ไซค์อ่ะแหกโค้งลงข้างทางคิดว่าเป็นชาวบ้านกะจะลงไปช่วยตอนเห็นมอเตอร์ไซค์คันนั้นเนี่ยพุ่งเข้าไปข้างทางไม่รู้จะทำอะไรเลยตกใจด้วยตอนนั้นก็เลยเหยียบเบรกตัวโก่งเลยไอ้เพื่อนคนขับคนนี้ครับมันก็ยังบอกอีกนะครับว่าไอ้มอเตอร์ไซค์3ล้อคันที่ขับผ่านไปเนี่ยก่อนจะพุ่งแหกโค้งครับคนที่นั่งอยู่ตรงพ่วงข้างอะครับคนนั้นเนี่ยได้หันมาสบตากับตัวของคนขับพอดีภาพที่เขาเห็นคือผู้ชายคนนั้นเนี่ยนั่งอยู่หัวเนี่ยหันมามองที่รถตู้ของพวกเขาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยครับแต่ตัวเนี่ยหันไปที่ด้านหน้าคือหันไปอีกทางนึงอยู่หลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้ครับก็พุ่งแหกโค้งเข้าไปเลยเพื่อนที่นั่งมาในรถตอนนั้นเนี่ยได้ฟังเนี่ยก็ตกใจกันหมดเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครหลับในรถอีกเลยครับจนกระทั่งรถตู้ของพวกเขาครับได้ผ่านโค้งที่มอเตอร์ไซค์3ล้อคันนั้นเนี่ยพุ่งแหกโค้งไปไม่ถึง2กิโลครับก็ได้ไปเจอรูปปั้นรูปปั้นหนึ่งครับซึ่งเป็นรูปปั้นของนางหงส์ครับตั้งสถิตอยู่กลางเขาพอดีเลยตรงนั้นเนี่ยเหมือนจะเป็นจุดชมวิวอะไรบางอย่างในตอนกลางวันด้วยเป็นศาลารูปปั้นของนางหงส์ครับตั้งอยู่ตรงโค้งข้างๆถนนก็เลยพากันจอดลงไปกราบไหว้รูปปั้นท่านหน่อยกลางป่ากลางเขาในเวลามืดๆแบบนั้นนั่นแหละครับ ก็พากันไปขอพรให้ท่านครับช่วยปกปักรักษาคุ้มครองขอให้เดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยอย่าได้เจอเรื่องราวอะไรแปลกๆหรือว่าเรื่องราวอะไรร้ายๆเหมือนเมื่อกี้นี้อีกเลยพอหลังจากที่ทุกคนนะครับไหว้รูปปั้นนางหงส์กันเสร็จครับก็พากันเดินกลับขึ้นมารถตู้เพื่อจะเดินทางต่อพอในจังหวะที่ทุกคนกำลังเดินไปขึ้นรถกันครับพอเดินเข้ามาใกล้จะถึงรถแล้วตัวของเขาเองเนี่ยหันกลับไปมองที่รูปปั้นนางหงส์อีกครั้งหนึ่งครับเผื่อว่าเพื่อนๆที่ลงไปเนี่ยมันจะลืมวางพวกโทรศัพท์วางกระเป๋าตังอะไรไว้พอหันหลังกลับไปมองครับ ตัวของเขาเองก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดราตรีสีเขียวคนเดียวกับที่เขาเห็นในตอนแรกนั่นเลยครับยืนอยู่ไม่ไกลจากรูปปั้นนางหงส์เขารีบหันกลับมาแล้วรีบวิ่งขึ้นรถตู้ก่อนเพื่อนคนอื่นๆเลยครับตอนนั้นเนี่ยไม่กล้าบอกเพื่อนๆเลยไม่อยากให้เพื่อนมันกลัวกันครับแต่พอหลังจากนั้นครับหลังจากที่พวกเขานั้นเดินทางออกจากเส้นทางเขานางหงส์แล้วก็เข้าสู่จังหวัดพังงาอย่างปลอดภัยครับตลอดเส้นทางเนี่ยเขาเองนะครับบอกว่ามันอันตรายจริงๆครับเพราะว่าข้างทางเนี่ยมันมีเหวลึกมันมีโค้งอันตรายจริงๆนะครับคือถ้าไม่ชินทางเนี่ยอย่ามาในตอนกลางคืนเลยดีกว่าแต่พอหลังจากนั้นครับหลังจากที่ไหว้รูปปั้นนางหงส์เสร็จเนี่ยเรื่องราวอะไรแปลกๆก็ไม่มีเจอมาตลอดทางเลยครับรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาทันทีทุกคนเนี่ยกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพตัวของเขาเองนะครับเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นที่เขาเห็นเนี่ยผู้หญิงที่ใส่ชุดราตรีสีเขียวน่าจะเป็นนางหงส์ครับซึ่งเป็นผู้ที่ปกปักรักษาคนที่ใช้เส้นทางนี้อยู่แล้วนะครับส่วนมอเตอร์ไซค์3ล้อพ่วงข้างที่เขาเห็นแหกโค้งเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เกิดอุบัติเหตุบนเขา แล้วมาแสดงให้เห็นเพื่อที่จะขอส่วนบุญกับพวกเขาเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเส้นทางบนเขานางหงส์นี้หลายๆคนเนี่ยที่หลงเข้ามาในตอนกลางคืนมักจะเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆเรื่องราวสยองขวัญเช่นเดียวกันครับผมเคยได้ยินเรื่องราวเรื่องนึงครับจากรุ่นพี่ที่อยู่ที่จังหวัดพังงาเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังครับว่าเมื่อก่อนนะครับย้อนกลับไปหลายสิบปีแล้วเนี่ยในสมัยที่ถนนเส้นนี้นะครับมันยังไม่เจริญเนี่ยเคยมีคนจากกรุงเทพนี่แหละครับขับรถกันมาในสมัยนั้นเนี่ยถนนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็กันดารกว่านี้เยอะครับพวกโค้งหักศอกอะไรเนี่ยต้องค่อยๆดูเอาเองครับมันไม่ค่อยมีป้ายบอกผู้ชายคนนี้ก็พากันขับรถมากับลูกชายครับก็ขับกันมาเรื่อยๆจนมาถึงเขานางหงส์นี้ช่วงเวลาประมาณ6 โมงเกือบจะ1 ทุ่มแล้วในตอนนั้นครับพอขับมาเรื่อยๆถึงช่วงโค้งหักศอกครับก็เห็นลุงแก่ๆคนนึงครับใส่เสื้อลายสก๊อตเก่าๆปั่นจักรยานพุ่งออกมาจากป่าตรงหัวโค้งนั้นครับทำเอาคนขับที่เป็นพ่อเนี่ยถึงกับตกใจเลยครับในจังหวะนั้นเนี่ยมีแค่ไม่กี่ทางเลือกแล้วครับคือถ้าไม่เบรกเนี่ยยังไงก็ต้องชนลุงคนนั้นอย่างแน่นอนเพราะลุงคนนั้นเนี่ยปั่นจักรยานพุ่งออกมาอยู่บนถนนแล้วครับถ้าจะไม่ให้ชนลุงคนนี้เนี่ยต้องหักหลบออกข้างทางเนี่ยมันอันตรายแน่นอนครับเขาก็เลยตัดสินใจเบรกรถกระทันหันจนหัวของลูกชายเนี่ยไปกระแทกกับคอนโซลหน้ารถเลยครับพอเงยหน้าขึ้นมาครับลุงแก่ๆคนนั้นที่พุ่งออกมาจากป่าข้างทางเนี่ยก็หายไปเฉยๆเลยครับ ทีแรกเนี่ยก็คิดว่าสงสัยพ่อจะขับรถชนลุงเขาให้แล้วล่ะครับเพราะว่ามองจากในรถเนี่ยไม่เห็นลุงคนนั้นแล้วพ่อก็เลยตัดสินใจเปิดประตูรถนะครับลงไปดูเลยครับว่าลุงเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าพอเปิดประตูรถลงไปดูในจุดที่ลุงเนี่ยพุ่งออกมาครับปรากฏว่าในจุดที่ลุงแกเนี่ยออกมาเนี่ยมันไม่น่าจะมีใครออกมาได้หรอกครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นหุบเขาเหวครับแล้วมันก็ลึกแล้วก็สูงมากๆเลยตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหวลึกครับมีแต่ปลายต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยโผล่ขึ้นมาซึ่งลุงคนนั้นเนี่ยไม่น่าจะปั่นจักรยานขึ้นมาได้อย่างแน่นอนหลังจากนั้นครับก็รีบขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกมาจากเขานางหงส์นั้นทันทีพอหลังจากลงจากเขานางหงส์ได้ไปสักพักหนึ่งครับก็ไปเจอกับปั๊มน้ำมันพอดีเลยแวะเติมน้ำมันแล้วก็ถือโอกาสพักรถไปในตัวด้วยเลยแกล้งถามเด็กปั๊มครับว่าเฮ้ยน้องน้องไอ้ตรงโค้งหักศอกบนเขานางหงส์มันน่ากลัวนะ ไอ้เด็กปั๊มคนนั้นได้ยินมาก็ตอบทันทีเลยครับว่าพี่ตรงนั้นน่ะรถแหกโค้งตายหลายศพแล้ววิญญาณคนตายแถวนั้นน่ะเฮี้ยนมากๆเลยนะพี่เขาว่ากันว่าบางคนเนี่ยโดนผีหลอกตรงโค้งหักศอกจนต้องเบรกตัวโก่งกันเลยรถหลายคันเนี่ยพุ่งตกเขากันนับไม่ถ้วนแล้วพี่พอได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็ขนลุกทันทีเลยครับก็เลยแกล้งถามครับว่าน้องตรงนั้นเนี่ยมันมีบ้านคนอยู่หรือเปล่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังมั่นใจอยู่ครับว่าลุงคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มาหาของป่าก็เป็นไปได้เด็กปั๊มเนี่ยก็บอกครับว่า ตรงนั้นไม่มีบ้านคนหรอกพี่บนเขาไม่มีใครอาศัยอยู่ พอได้ยินเช่นนั้นครับก็รู้ทันทีเลยว่าไอ้ลุงคนที่แกเห็นเนี่ย น่าจะเป็นผีอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าตามประวัติเขานางหงส์นี้นะครับชาวบ้านเขาจะพูดกันประมาณว่ามันมีตำนานตำนานหนึ่งครับเล่าต่อๆกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วครับว่ามีชายสองคนครับเป็นเพื่อนรักกันคนหนึ่งเนี่ยชื่อเท่าอยู่บ้านทับปุดครับอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาอีกคนหนึ่งเนี่ยชื่อเต่าครับอยู่ที่เมืองพังงา เต่าเนี่ยมีลูกสาวสวยมากครับชื่อว่านางหงซึ่งนางหงเนี่ยก็ไม่ยอมแต่งงานกับชายคนไหนเลยครับต่อมาเนี่ยนายเฒ่าครับก็จะมาสู่ขอลูกสาวของนายเต่าซึ่งนายเต่าก็เห็นว่านายเฒ่าเนี่ยเป็นคนดีครับรูปร่างหน้าตาก็หล่อเหลาเอาการเลยอยากจะยกลูกสาวเนี่ยให้แต่งงานกันเลยครับ พอมาถึงวันที่เหมาะสมในต่างๆครับทางนายเฒ่าเนี่ยก็ยกขบวนขันหมากแห่กันมาอย่างมโหฬารเลยครับเดินทางกันมาจากทับปุดมายังพังงาที่บ้านของนายเต่าครับพอนางหงตื่นขึ้นมาครับก็เห็นว่ามีขบวนขันหมากเนี่ยแห่กันมาจากไหนก็ไม่รู้ครับเป็นขบวนของใครก็ไม่รู้ด้วยก็เลยถามพ่อของตนเองครับที่ชื่อว่านายเต่าเนี่ยถามไปถามมาจนรู้ครับว่าขบวนขันหมากที่แห่มาเนี่ยเป็นขบวนของนายเฒ่าครับจะมาแต่งงานกับตนเองนางเนี่ยโกรธแค้นมากครับว่านายเฒ่าเนี่ยแก่และยังไม่เจียมเนื้อเจียมตัวอีกเพราะว่านางเนี่ยคิดว่าคนที่ชื่อว่าเฒ่าเนี่ยหมายถึงคนเฒ่าคนแก่ครับคิดว่าเป็นคนแก่ก็เลยตะโกนด่าต่างๆนานาครับบอกว่ายังไงก็ไม่แต่งงานด้วยไล่ตะเพิดให้กลับไปเลยครับจนนายเฒ่าได้ยินเนี่ยถึงกับโกรธแล้วก็อายมากครับแล้วก็ทิ้งขบวนขันหมากนั้นกลับทับปุดไปเลยครับพอเวลาผ่านมาครับนางหงเนี่ยได้ไปเที่ยวงานแห่งหนึ่งครับก็ได้ไปแอบเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งครับรูปหล่อหน้าตาดีมากเลยครับจนตัวของนางเนี่ยเห็นแล้วตะลึงเลยครับแต่นางก็เพิ่งจะมารู้ทีหลังครับว่าชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยคือนายเฒ่าคนนั้นครับคนที่แห่ขบวนขันหมากเนี่ยมาสู่ขอเธอตอนนั้นเนี่ยนางหงรู้สึกเสียดายครับรีบกลับบ้านครับจัดพานดอกมงดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆเนี่ยกลับมาขอขมาลาโทษต่อนายเฒ่าทันทีครับและพอเมื่อไปถึงครับก็รีบกราบขอขมาและบอกว่ายินดีที่จะแต่งงานกับนายเฒ่าครับแต่กลับกลายเป็นว่านางหงเนี่ยถูกนายเฒ่าครับไล่ตะเพิดแล้วก็ด่าสารพัดเลยครับด่าต่างๆนานาแล้วก็เขวี้ยงพานดอกไม้ที่นางหงเตรียมมาเนี่ยทิ้งออกไปต่อหน้าต่อตาเลยครับนางหงเนี่ยอับอายมากครับในตอนนั้นก็เลยรีบวิ่งกลับบ้านครับและด้วยความแค้นสุดขีดครับตัวของนางหงเนี่ยขาดใจตายระหว่างทางครับจนร่างของนางหงเนี่ยกลายเป็นเขานางหงส์ที่กั้นเขตแดนระหว่างอำเภอเมืองพังงากับอำเภอทับปุดจนมาถึงทุกวันนี้ครับส่วนนายเฒ่าเนี่ยพอได้ทราบข่าวเรื่องนี้ครับก็เสียใจมากครับได้เดินทางไปนั่งมองทะเลจนขาดใจตายแล้วร่างของนายเฒ่าเนี่ยก็กลายเป็นเขานายเฒ่าครับอยู่ที่ชายทะเลในอำเภอทับปุดนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวเขานางหงส์ในวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันอันตรายจริงๆนะครับในช่วงเวลาตอนกลางคืนเนี่ยถ้ามาในตอนกลางวันเนี่ยคุณจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่ธรรมชาติงดงามสองข้างทางเลยแหละครับผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยเคยผ่านเส้นทางนี้แต่ไม่รู้ประวัติกันมาอย่างแน่นอนครับ มีใครเคยใช้เส้นทางเขานางหงส์แล้วไปพบเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆอีกบ้างไหมครับลองคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้อ่านกันหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้าคอมเมนต์ไหนเนี่ยน่าสนใจผมจะปักหมุดไว้ด้านบนเช่นเคยครับเรื่องราวของถนนเส้นนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเส้นเขาศกที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปก่อนๆนะครับถ้าใครยังไม่เคยฟังเนี่ยกดที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญเรื่องราวลี้ลับอะไรต่างๆเราคือพวกเดียวกันครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหลอนถัดไปด้วยนะครับยังไงแล้วใครที่ฟังอยู่ในระหว่างขับรถเนี่ยก็ขอให้คุณนั้นเดินทางปลอดภัยอย่าเจอหรือเห็นอะไรเหมือนที่ผมเล่ามาให้ฟังนะครับใครที่มีประสบการณ์การเจอผีหรือว่าอยากจะแชร์เรื่องราวให้เพื่อนๆฟังกันนะครับถ้าคุณมั่นใจว่าเรื่องของคุณนั้นหลอนมากๆส่งมาได้ที่ Facebook nuenglc เลยนะครับเรื่องไหนที่ผมว่ามันหลอนๆและน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันในช่วงของหลอนตามสั่งนี้เลยครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหลอนถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.